ความหวังที่ซ่อนเร้น นักป้อมปราการแห่งการฟื้นฟูอาคาเดีย สัปดาห์ที่ แปด หลังภัยพิบัติ ความเงียบสงบที่เปราะบางเริ่มก่อตัวขึ้นทีใช้ชีวิตไปกับการซ่อมแซมและประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆ ทว่าในสายตาของเขามีเพียงคำถามเดียว แม่หายไปไหน แม่ไม่ทิ้งเราไปเฉยๆแน่ แม่ต้องอยู่ตรงไหนสักแห่งที ซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงการนี้ ทีบอกกับรินที่กำลังฟื้นตัวอยู่บนเตียง เราต้องหาทางติดต่อโลกภายนอก ห้องวิทยุระยะไกลจึงถูกสร้างขึ้นโดยมีทีและด็อกเตอร์เมทัสเป็นหัวหอกในการเชื่อมต่อสัญญาณ วันหนึ่งมินตราผู้เดินทางมาจากสถานพักพิงแห่งความหวัง ได้มอบเอกสารที่ไม่สมบูรณ์ให้แก่ที มันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Strain X ยี่สิบห้า และเต็มไปด้วยรหัสสลับทางชีววิทยาที่แม่ของเขาใช้เป็นประจำ ทีรู้ทันทีว่านี่คือเบาะแส เขาจึงดัดแปลงแล็ปท็อปเก่าที่เหลือแบตเตอรี่น้อยนิด ให้ทำงานร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์จิ๋ว กลายเป็นเครื่องสแกนรหัสสลับ Data Decryptor ที่ใช้ในการถอดรหัสของแม่ การถอดรหัสใช้เวลานานและต้องใช้ความพยายามอย่างมาก จนกระทั่งแสงสุดท้ายของวันสาดส่อง ทีก็แกะรหัสได้สำเร็จ ข้อความจากแม่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอเก่าๆ เอส เอช ไอ เอฟ ที แหล่งน้ำใต้ดินแห่งที่ห้า ทีตระหนักว่า เอส เอช ไอ เอฟ ที ไม่ใช่ห้องกักกัน แต่เป็นโครงการสร้างที่หลบภัยถาวรภายใต้พื้นดิน ที่แม่ของเขาได้เตรียมไว้ล่วงหน้าก่อนภัยพิบัติจะมาถึง และตอนนี้เธอน่าจะอยู่ในที่หลบภัยที่ซับซ้อนที่สุดแห่งหนึ่งนั่นเอง พี่จะไปหาแม่ทีบอกกับน้องสาวที่เพิ่งลุกจากเตียง รินเดินเข้าหาพี่ชายด้วยใบหน้ามุ่งมั่น หนูไม่อยากอยู่เฉยๆรอพี่อีกแล้ว หนูจะช่วยพี่หาแม่ รินกล่าวเสียงหนักแน่น ป้าสมศรีผู้เข้าใจในภารกิจนี้ มอบสมุนไพรและอุปกรณ์ปฐมพยาบาล ดี ไอ วาย ชิ้นสุดท้ายที่เขาอาจต้องใช้ในการเดินทางดูแลกันให้ดีนะลูก ทางข้างหน้ามันมืดมน แต่ในความมืดนั้นมีแสงสว่างของความหวังอยู่เสมอ ก่อนออกเดินทางรินใช้ทักษะการวาดภาพและจดจำรายละเอียดของเธอในการคัดลอกแผนที่และสัญลักษณ์ต่างๆ ของโครงการ เอส เอช ไอ เอฟ ที ไว้ในสมุดบันทึกของเธอ เพื่อเป็นผู้ไขรหัสคู่กับพี่ชายของเธอ ทีผู้ประดิษฐ์และริน ผู้ไขรหัสสองพี่น้องมุ่งหน้าสู่ทางเข้าที่ซ่อนเร้นของแหล่งน้ำใต้ดินแห่งที่ห้าที่ซึ่งความจริงสุดท้ายเกี่ยวกับภัยพิบัติและครอบครัวกำลังรออยู่ ภารกิจตามหาแม่ยังไม่จบ และความมืดมิดใต้ดินคือบททดสอบสุดท้ายของความหวังที่ซ่อนเร้น